มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดหลังจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าต่างคนต่างแชร์ออกไปเยอะมากๆ เป็นคลิปวิดีโอของน้องวันใหม่นะคะกับทางด้านพี่อุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะซึ่งน่ารักมากๆหนึ่งภาพล้านความหมาย เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เห็นแล้วก็อดที่สิคอมเมนต์อดที่สิกดไลค์กดแชร์บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นภาพที่อ่าเอิ้นมาภาพภาพภาพเดียวนี่ค่ะพี่น้องเฮาสามารถสื่อถึงความหมายได้หลายความหมายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิขึ้นประกอบให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งไปนำนะคะเปิดเสียงบ่ได้ค่ะพี่น้องภาพนี้คลิปนี้เพราะว่ามีเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องปิดเสียงไว้แต่ว่าขึ้นคลิปซ้ำนี้นี่ให้หลายคนได้เบิ่งแค่ซ้ำนี้หลายคนก็คือสิพากันเข้าใจแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาเกิดอีหยังขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นหยังแอดมินจังได้เอามานำเสนอสู่พี่น้องฟังกะเบิ่งติล่ะคลิปวิดีโอน่ารักขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นความน่ารักระหว่างพี่สาวกับน้องสาวนะคะก็เป็นวินาทีที่ทางด้านน้องวันใหม่กับพี่อุ๋งอิ๋งได้จับมือกันค่ะพี่น้องนะคะได้จับมือกัน เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนส่วนมากพากันคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าจับมือกันแน่นๆเด้อเทิงเอื้อยเทิงน้องหลายคนว่าจังซั่นเป็นหนึ่งภาพล้านความหมายนะคะซึ่งตอนที่ทางด้านน้องวันใหม่นะคะได้มีการมาสมัครออดิชั่นนะคะกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่าในมือแรกนะคะถือว่าเป็นเป็นการสมัครออดิชั่นครั้งแรกของน้องวันใหม่นะคะที่นี่ละน้องน้องก็เลือกที่สิมาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอายุแค่สิบสามปีค่ะพี่น้องแต่ว่าในเรื่องของความสามารถนี่ถือว่าไม่ธรรมดาร้องก็ได้ลำก็ได้ฟ้อนก็งามครบเครื่องในโตคนคนเดียวนะคะหลายคนบอกว่าน้องไปอยู่ไหนมานะคะน้องไปอยู่ไหนมาทำไมเพิ่งจะมาออดิชั่นหลายคนว่าจังสันน้องก็อายุแค่สิบสามปีแน่นอนค่ะว่าก็มีอ่าแน่นอนค่ะว่าอาจจะมีรุ่นอายุเยอะกว่าน้องมาสมัครอาจจะสิบห้า สิบหกปีจังซี่อาจจะมีเนาะพี่น้องเนาะแต่น้องวันใหม่น้องก็คือกล้าที่สิแบบมาเผชิญหน้าบ่รู้ละว่าผลการตัดสินสิเป็นจั่งใดแต่เชื่อว่าศักยภาพที่เจ้าของมีนี่ก็คือในการร้องในการรำในการฟ้อนเชื่อว่าศักยภาพที่เจ้าของมีต้องเอาชนะใจทางคณะกรรมการแล้วเป็นไปตามนั้นค่ะพี่น้องทางด้านบอสโจยมนินทร์เอิ้นว่าปิ๊งแรกที่เห็นน้องวันใหม่ก็คือถูกชะตาเลยนะคะเห็นในในความสามารถของน้องนั่นล่ะบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการร้องการร้องนี่ถือว่า perfect มากๆอายุแค่สิบสามปีแต่ว่าน้องนี่หุ่นใหญ่นะคะหุ่นใหญ่เนาะพี่น้องหลายคนก็เลยว่าแม่นสิบสามปีอยู่ติน้องเป็นคนร่างใหญ่นะคะแล้วพอการร้องนี่หลายคนว่าสุดๆแล้วบัดทีนี้พอมาเห็นการฟ้อนเท่านั้นนะคะพี่น้องเป็นจั่งใดฟ้อนอันแอดมินเห็นน้องฟ้อนอันเอาเอามือพนมหลังไหมคะพี่น้องโอกาสที่จะทำแบบนั้นได้นี่ไม่ใช่ธรรมดาต้องฝึกต้องชำนาญพิเศษนะคะต้องมืออาชีพคักเลยเด้ค่ะพี่น้องการที่สิเอามือพนมอยู่ทางหลังได้แอดมินว่า แอดมินก็เฮ็ดบ่ได้เดะนะคะต้องมีการฝึกถือว่าเป็นมืออาชีพขั้นหนึ่งละไปนะคะแล้วบอสโจก็คือเห็นแบบนี้แล้วนะคะก็คือตัดสินใจบ่ยากเลยค่ะพี่น้องคนมีความสามารถขนาดนี้บอสโจสิแบบถิ่มได้จั่งใดแม่นบ่ซั้นเอาก็ได้รับน้องวันใหม่เข้ามาอยู่ในวง ซึ่งในตอนนั้นน้องวันใหม่ก็บอกว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งกับพี่อ๋อมแอมเป็นไอดอลนะคะในฝั่งของพี่อุ๋งอิ๋งก็คือ ถือว่าเป็นไอดอลแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นใหม่หลายต่อหลายคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของความประการประสบความสำเร็จของพี่อุ๋งอิ๋งก็คือเป็นเด็กน้อยบ้านนาบ้านเฮาธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้องแต่ว่าอ่าเอื้อยอุ๋งอิ๋งนี่เลาประสบความสำเร็จได้เนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็เลยมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลก็คือพื้นฐานของแต่ละคนของศิลปินแต่ละคนก็คือมาจากอ่าครอบครัวลำบากทั้งนั้นแหละค่ะพี่น้องนะคะแล้วหลายคนก็เลยมองว่าเออพี่อุ๋งอิ๋งเพิ่นก็มาจากครอบครัวที่ลำบากคือกันแล้วเป็นหยังเพิ่นจั่งประสบความสำเร็จหลายคนก็เลยนี่ล่ะได้มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิตในการปฏิบัติเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะหลายคนก็อ่านี่ล่ะได้เห็นว่าพี่เพิ่นประสบความสำเร็จแล้วเราจะทำไม่ได้เลยเหรอเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเอกอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างนะคะจนแบบว่าเฮ็ดให้คนรุ่นใหม่กล้าแสดงออกหลายคนเลยค่ะพี่น้องบางคนคือแบบเสียงดีแต่ไม่กล้าที่จะแบบลุยจั่งซี้แหมนะคะบ่กล้าที่สิแบบไปเผชิญหน้าบ่กล้าที่สิลุกขึ้นสู้เจ้าของมีพื้นฐานเสียงดีอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วพอได้เห็นอุ๋งอิ๋งมาเอออ่าก็เลยแบบอยากประสบความสำเร็จเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งนะคะหลายคนก็เลยลุกขึ้นสู้นะคะลุกขึ้นมาหาร้องเพลงทำงานวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ถือว่าสุดยอดเก่งมากๆน้องวันใหม่อายุแค่สิบสามปีเนาะพี่น้องเนาะแล้วภาพคลิปวิดีโอที่ได้ขึ้นให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งเมื่อข้างต้นค่ะพี่น้องตอนที่น้องวันใหม่กับพี่อุ๋งอิ๋งได้จับมือกันนะคะเป็นภาพที่เรียกได้ว่าทั้งคู่เสียว่าทั้งคู่ต่างมีความสุขน้องวันใหม่น้องก็ต้องดีใจอยู่แล้วที่ได้จับมือไอดอลของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะนะคะการที่สิได้จับมืออุ๋งอิ๋งนี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้ค่ะพี่น้องหลายคนมองว่าอุ๋งอิ๋งในตอนนี้ถือว่าเป็นศิลปินที่ดังเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อ่าเฮาก็แบบมีความเกรงใจนะคะเกรงใจพี่อุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะคนในวงเดียวกันนี่แหละค่ะพี่น้องคนในวงเดียวกันนะคะอย่างทางด้านแบมสารินีเพิ่นก็อ่าเว้าได้เต็มปากเลยนะคะว่าอู้ยตอนนั้นอุ๋งอิ๋งโทรมาหาหนูดีใจว่าซั่นหนูทั้งสั่นหนูทั้งตื่นเต้นนะคะบ่คิดว่าหนูสิแบบได้โทรศัพท์คุยกันกับอุ๋งอิ๋งเพราะว่าน้องก็เป็นศิลปินดังจั่งซี้แหมขนาดคนแบบอยู่ในวงเดียวกันนะคะก็ยังคิดแบบนี้ทุกคนต่างคิดแบบนี้หมดค่ะพี่น้องนะคะทุกคนต่างคิดแบบนี้หมดเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วอ่าก็แบบน้องน้องในเรื่องของการวางตัวเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งนี่ในเรื่องของการวางตัวแบบเฮาเบิ่งแล้วเฮาก็รู้สึกว่ามันดูแบบเด่นสง่าไปหมดอะไรก็ตามที่น้องเฮ็ดการวางตัวการเว้าการหยังต่างๆแบบรู้สึกว่ามันเด่นสง่ามันดูดีไปหมดเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็เลยมองว่าแบบ น้องอยู่สูงแล้วประมาณนั้นนะคะหลายคนก็เลยบ่กล้าที่สิแบบขอจับมือเนาะพี่น้องเนาะแล้วน้องวันใหม่พอได้จับมือกับพี่อุ๋งอิ๋งเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่านะคะทำโตบ่ถูกค่ะพี่น้องก็ได้แต่ยิ้มนั่นล่ะก็ดีใจอยู่ข้างในเนาะพี่น้องเนาะดีใจอยู่ทางอยู่ทางในนั่นล่ะว่าโอ้ยได้จับมือกับพี่อุ๋งอิ๋งนะคะถือว่าเป็นบุญแฮงนะคะมีหลายคนด้วยค่ะพี่น้องคนในศิลปินอ่าคนในวงสาวน้อยเองก็ดีนะคะทุกคนที่แบบอ่าบางเทียที่ได้กำลังใจจากเอื้อยอุ๋งเอื้อยอุ๋งอิ๋งนะคะอย่างศิลปินวงสองจั่งซี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องของพี่อุ๋งอิ๋งนี่หลายคน แล้วพอได้กำลังใจหรือว่าคำพูดจากพี่อุ๋งอิ๋งหลายคนมักสิแบบมีกำลังใจในการสู้ต่อมากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะก็ตามนั้นล่ะอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งกันหนึ่งภาพล้านความหมาย เอฟ ซี แฟนคลับคิดเห็นว่าจั่งใดแน่นะคะก็อยู่วงหนึ่งนำกันนั่นล่ะนะคะมีหยังกะเบิ่งแยงกะช่วยเหลือกันนะคะสำหรับพี่อุ๋งอิ๋งก็คือมีแต่ความฮักแล้วก็ความหวังดีต่อน้องๆทุกคนเนาะพี่น้องเนาะก็คืออ่าสิว่าจั่งใดล่ะนะคะก็ก็ดูความที่เป็นพี่นะคะดูความที่เป็นพี่ดูความที่แบบเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆหลายคนเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งก็คือนี่ล่ะในเรื่องของการอ่าวางตัวเฮ็ดให้น้องๆหลายคนพอได้เห็นพี่อุ๋งอิ๋งทำแบบนั้นทำแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จทุกคนก็อยากจะมีเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งบ้างเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ขอให้อุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีแบบนี้ให้น้องๆทุกคนนะคะไปตลอดวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั้นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ